ในการลงพื้นที่ของคุณครูนะคะทางเราเนี่ยได้แบ่ง เราเรียกว่าแบ่งสายนะคะเป็นชุมชนของเด็กแรกๆก็คือจะต้องแบ่งว่าเด็กอาศัยอยู่ในชุมชนที่ไหนบ้างนะคะซึ่ง เราก็จะแบ่งมาได้ประมาณ20กว่าชุมชนทีเดียวนะคะซึ่งแต่ละชุมชนหรือว่าแต่ละสายเนี่ย เราก็จะต้องมีอย่างน้อยครูอนุบาลกับครูประถมนะคะที่จะต้อง ลงด้วยกันเนื่องจากว่าแต่ละชุมชนที่เด็กอาศัยอยู่เนี่ยก็จะมีเด็กนักเรียน ตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นประถมนะคะแล้วก็การลงชุมชนของเราเนี่ยเราจะให้คุณครูลง สัปดาห์ละ4วันนะคะก็คือจันทร์ถึงพฤหัสนะคะในจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยคุณครูก็จะเลือกลงนะคะว่าเขาจะลงในชุมชนไหนที่บ่อยครั้งที่ว่าเราจะดูว่าเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะถ้าเด็กเกิดการพัฒนาช้าหรือว่าเด็กเรียนรู้ได้ช้าตัวนั้นก็อาจจะ ลงได้บ่อยครั้งนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเด็กที่อยู่ที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วเนี่ยอาจจะสัปดาห์ละ3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วคุณครูจะลงทั้ง4วันนะคะจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เราจะมาคุยกันนะคะมา PLC ร่วมกันว่าในการลงพื้นที่ของคุณครูแต่ละชุมชนหรือว่าแต่ละสายนั้นนะ เกิดปัญหาอะไรบ้างที่จะให้ทางผู้บริหารช่วยเหลือค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยเราจะให้ตรวจ ATK นะคะทุก2สัปดาห์นะคะ14วันเนาะตามมาตรการของสบคนะคะแต่ระยะหลังเนี่ยเมื่อเกิดการระบาดมากขึ้นเนี่ยเรา ATK ทุกสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะ ให้ความปลอดภัยแล้วก็ให้คุณครูมีขวัญและกำลังใจมากขึ้นนะคะว่าเราไม่ได้ละเลยในส่วนนี้ก็คือยังเอาใจใส่คุณครูยัง หาทางที่จะช่วยเหลือคุณครูให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะคะนั่นหมายถึงรวมถึงว่าคุณครูทุกท่านที่ลงพื้นที่จะต้องได้รับวัคซีนนะคะอย่างน้อย2เข็มนะคะ ในการวางแผนทรัพยากรของโรงเรียนนะคะก็โรงเรียนก็จะได้สนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือต้องบอกว่าเครื่องมือต่างๆเนาะในการที่จะ ให้ความช่วยเหลือกับคุณครูนะคะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น รถก็ใช้รถของโรงเรียนนะคะหรือว่ารถของมูลนิธิที่สนับสนุนให้ แล้วก็เวลาลงพื้นที่ไปเนี่ยถ้าคุณครูรายงานแล้วพบว่าไม่มีที่สอนนะคะก็คือบางทีเนี่ย บ้านเด็กๆอาจจะไม่มีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ ใช้รถตู้ของโรงเรียนนะคะ ก็ตัวนี้ก็ถอดเบาะออกนะคะเป็นเหมือนกับห้องเรียนเคลื่อนที่นะคะในห้องในรถตู้นะก็จะ มีทีวีนะคะแล้วก็มี Wi-Fi ที่จะช่วยให้เด็กได้ค้นคว้าหาความรู้นะคะเพราะว่าเด็กๆก็จะมี iPad ที่โรงเรียนให้ยืมอยู่แล้วนะคะเขาก็สามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้เพราะว่าในรถนั้นก็จะมีทั้ง Wi-Fi ที่เราติดตั้งให้นะคะแล้วก็มีทีวีที่จะให้เด็กเล็กอะค่ะได้อาจจะได้รีแลกซ์บ้างนะคะในเรื่องของการดูการ์ตูนหรือว่าดู ในสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยนะคะ